สวัสดีนะคะเพื่อนน่ารักทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำเสื้อโคกี้ในเกมมินิลอกนะคะมีใครอยากจะเรียนหรือเปล่าถ้าจะเรียนดูต่อได้เลยนะคะเราไม่คุยเยอะเลยนะคะเริ่มกันดีกว่า ดูดิเหมือนมากเลยใช่ไหม ถ้าจะเอาอีกนะฝากติดตามช่องเราเราจะสอนให้